เทนฮากออกได้แล้วผีพังคาบ้านโดนสเปอร์สอนบอล 3-0 แมนยูไนเต็ดครับแพ้เป็นเกมที่ 3 ของฤดูกาลแล้วนะครับผมเป็นการแพ้คาบ้านต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ไป 3-0 แบบชนิดที่ว่าสู้ไม่ได้เละเทะกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้แมนยูไนเต็ดนั้นที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องบอกเลยนะครับว่าถูกสเปอร์สอนบอลครับเอริค เทนฮาก เละเทะเละตุ้มเป๊ะสุดๆนะครับเกมนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดนะครับใช้มาเนลอูกาเต้ยืนคู่กับคอบบี้ไมนูครับแต่ประตูแรกที่เสียไปนะครับ โดนตั้งแต่นาทีที่ 3 ครับปล่อยให้มิกกี้ฟาเดเวนนั้น กระชากขึ้นมาตั้งแต่ฝั่งตัวเองครับมาเนลอูกาเต้ครับจังหวะนี้ไม่ตัดเกมครับแค่วิ่งตามจ๊อกๆมาธรรมดาและสุดท้ายท้ายสุดครับมิกกี้ assist ให้กับเบรนดอนจอห์นสันเข้ามา tap in กันง่ายๆเลยครับจากนั้นมาครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็โดนบุกครองเกมไม่ได้สู้ไม่ได้เดียวครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสนั้นถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับเป็นจังหวะที่บรูโน่นั้นลื่นและก็เอาขานั้นยกสูงขึ้นมาผู้ตัดสินคริสคาวานานแจกใบแดงทันทีไล่ออกจากสนามไปและบรูโน่ต้องโดนแบน3เกมนะครับพรีเมียร์ลีกจะลงไม่ได้ครับแอสตันวิลล่าเบรนท์ฟอร์ดและก็เวสต์แฮมนะครับที่บรูโน่นั้นจะลงสนามไม่ได้ทีเดียวครับเรียกว่าเสียหายสุดๆครับการขาดกัปตันบรูโน่ แฟร์นันเดสครับและก็แมนยูไนเต็ดนะครับก็เจอกับสิ่งปวดหัวอีกเมื่อคอบบี้เมนูนั้นมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนั่นเองครับครึ่งแรกเนี่ยจบด้วยสกอร์ 1-0 ครับแฟนแมนยูไนเต็ดก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยยังพอจะมีโอกาสไหมล่ะ แต่พอเปิดมาเท่านั้นเลยครับ เปิดมาได้แค่1นาทีกว่าๆ2นาทีนะครับเดียนครูเซสกี้ครับก็กระโดดยิงด้วยซ้ายจ่อๆเข้าไปครับ2-0 และลูกนี้นักเตะแมนยูไนเต็ดนั้นก็พลาดกันเองให้กับสเปอร์กลางสนามและก็โดนสุดท้ายท้ายสุดเสียประตูไปครับจากนั้นมาครับก็พยายามยังไงก็แล้วแต่ครับ สิ่งที่น่าโมโหคือแมนยูไนเต็ดนั้นโดนจากลูก corner ครับปาเป้มาตาซาครับเพิ่งจะลงสนามมาปุ๊บมงเช็ด assist ให้กับโดมินิกโซลันกี้ยิงเข้าไปจ่อๆตวัดเข้าไปเลยทีเดียวครับ 3-0 แมนยูไนเต็ดเละไม่เป็นท่าเละแบบเละตุ้มไปสุดๆครับสเปอร์มีโอกาสยิงตรงกรอบเกมนี้10ครั้งครับโอนาน่าเซฟไปถึง7ครั้งเรียกง่ายๆว่าเกมนี้ถ้าโอนาน่าไม่เซฟแมนยูไนเต็ดโดนเละกว่านี้แน่ๆครับและขนาดว่าเกมนี้เซนฮึนมินไม่ได้ลงสนามนะใช้เป็นติโมแวร์เนอร์แทนซึ่งเกมนี้ครับแวร์เนอร์เนี่ยมีโอกาสดูๆกับโอนาน่าไปหลายจังหวะแต่ก็ไม่คมเองลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นเซนฮึนมินแทนที่ของ แวร์เนอร์เกมนี้มันจะเป็นอย่างไรครับเรียกว่าเละเทะสุดๆสำหรับเอริค เทนฮากในเกมนี้กันไปเดียวครับทำให้ตอนนี้เก้าอี้ร้อนสุดๆเลยครับเอริค เทนฮากณขณะนี้ครับเพราะว่านี่คือการพ่ายแพ้เป็นเกมที่3ของฤดูกาลแล้วนะครับแพ้ไบรตัน 2-1 แพ้คาบ้านต่อลิเวอร์พูล 3-0 และก็แพ้คาบ้านต่อสเปอร์ 3-0 ทำให้เห็นนะครับว่าเจอกับทีมใหญ่ แมนยูไนเต็ดนั้นไปไม่เป็นเหมือนกันและก็เละเทะสุดๆนะครับแม้ว่าจะมีการชนะบาสลีย์ 7-0 ซัมตัน 3-0 อะไรบ้างแหละครับแต่ณตอนนี้เอริค เทนฮากกำลังเจอกับบททดสอบหนัก กับสิ่งที่โดนกดดันอย่างมากทีเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ถูกเพ่งเล็งอย่างหนักเลยครับจากผลงานที่สุดยอดแย่ณขณะนี้ เสริมทัพก็เสริมมาเยอะนะครับมาซาอุยเดลิกซึ่งเกมนี้เดลิกเนี่ยก็ดูแล้ว ยังไม่ผ่านซะด้วยซ้ำนะครับเจอความเร็วของนักเตะของสเปอร์ก็เป็นปัญหากันไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับจะบุกไปเยือน FC ปอร์โตผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรครับเพราะว่าการบุกไปที่โปรตุเกสไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าสุดท้ายท้ายสุดจะเป็นอย่างไรเทนฮากจะดึงโมเมนตัมกลับมาได้ไหมหรือจะเป๋ยาวๆแต่ตอนนี้อนาคตของเทนฮากกับแมนยูไนเต็ด เริ่มเลือนลางไปทุกทีแล้วครับ